เกิดอะไรขึ้นกับทีมจ่าฝูงลาลิก้าเรอัลมาดริดในช่วงแรกที่ชาบี อลอนโซเข้ามาคุมทีม หลายคนคิดว่ามีอาจเป็นกุนซือที่จะสร้างยุคใหม่ให้มาดริดได้ แต่ปัญหาก็คือนักเตะในห้องแต่งตัวไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกันทั้งหมด จนมีรายงานว่านักเตะบางคนไม่ชอบความเข้มงวดของอลอนโซที่มันต่างจากสมัยคาร์โล อันเชลอตติแบบคนละขั้วจนนักเตะบางคนเริ่มหมดความอดทน นั่นทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างอลอนโซกับนักเตะบางกลุ่มในตอนนี้อยู่ในจุดแตกหักแล้ว นักเตะหลายคนเริ่มไม่ทำตามแผนที่อลอนโซวางไว้ ต่างคนต่างพยายามแบกทีมเอง จนทิ้งระบบและแท็กติกที่โค้ชต้องการให้เล่นในสนาม ผลงานเหมือนจะดูดี ทีมยังอยู่อันดับหนึ่งของตารางลาลิก้า แต่นอกสนามนักเตะเริ่มแบ่งฝั่ง มีทั้งกลุ่มที่ยังเชื่อในตัวอลอนโซ และกลุ่มที่อยากให้มาดริดเปลี่ยนกุนซือ แถมยังมีผู้บริหารบางคนในสโมสรที่เริ่มมองว่าการปลดอลอนโซออกจากตำแหน่งอาจเป็นเรื่องจำเป็นมากกว่าที่คิดทำให้ตอนนี้เรอัลมาดริดในยุคของชาบี อลอนโซอาจกำลังจะจบลงเร็วกว่าที่ทุกคนคิดก็เป็นได้